ถึงทางตันแล้วจริงๆสำหรับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา เพราะไม่ว่าจะขู่ไทยอย่างไร ก็ไม่เคยได้ตามที่ต้องการ โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม หกแปด ที่ผ่านมา ทางด้านฮุนเซนได้ยื่นคำขาดผ่านแถลงการว่าให้ฝ่ายไทยเปิดด่านผ่านแดนภายในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ หากว่าไม่ทำตามจะนำตำรวจเข้าไปบุกจับเครือข่ายเว็บพนันของนักการเมืองในประเทศกัมพูชาทั้งหมด ซึ่งต่อมาวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด ทางด้านนายนิกรเดช พลางกูล อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ได้ออกมายืนยันหักหน้าฮุนเซนว่าไม่มีเรื่องนี้อยู่ในสารบบและการพิจารณาของฝ่ายไทย โดยขณะนี้ฝ่ายไทยยังคงพิจารณาตามแนวทาง สี่ ข้อเสนอหลัก คือขอให้ฝ่ายกัมพูชาถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน ประสานความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกัน ปราบปรามขบวนการอาชญากรรมออนไลน์ และดำเนินการจัดการพื้นที่ชายแดนร่วมกัน และย้ำว่าเป็นการเรียกร้อง เนื่องจากต้องการเห็นความจริงและสุจริตในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ซึ่งก็ชัดเจนว่ารัฐบาลไทยได้ตอกหน้าฮุนเซนอย่างจัง และตีความหมายง่ายๆก็คือ ประเทศไทยไม่เคยมีคำว่าเปิดด่านอยู่ในหัวขณะนี้ หากกัมพูชายังไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้อง สี่ ข้อของฝ่ายไทย ต่อมาในวันเดียวกัน ชัดเจนว่าฮุนเซนไม่พอใจกับคำตอบของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอย่างแน่นอน และดูท่าทีว่าจะโมโหเอามากๆ โดยได้แถลงการแบบดุเดือด โดยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าฮุนเซนข่มขู่ประเทศไทย และประกาศเปิดศึก ซึ่งสำนักข่าวกัมพูชาได้นำออกมาเปิดเผยเอง โดยมีรายละเอียดคำพูดของฮุนเซนว่า ถึงเวลาที่กัมพูชาต้องลุกขึ้นสู้แล้ว สมเด็จเตโชฮุนเซนประกาศอย่างเด็ดขาดว่า จะไม่ทนอีกต่อไป หากประเทศไทยบังอาจละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาอีกครั้ง พร้อมกับเตือนว่าวันนี้อาจเกิดสถานการณ์ร้ายแรงขึ้นได้ ซึ่งแถลงการเต็มฉบับนี้ทางฝั่งสื่อกัมพูชาประกาศว่าเตรียมจะปล่อยออกมาในอีกไม่นานนี้ให้รอฟังได้เลย ชัดเจนว่าฮุนเซนกำลังข่มขู่ไทย และหวั่นว่าจะมีการใช้กำลังทางทหารอีกครั้งหรือไม่ ก็ต้องติดตามสถานการณ์วันนี้อย่างใกล้ชิด